จะรักหรือไม่รัก
ผมว่าไม่ก็ไม่สิ
ถ้าไม่รักเหรอ
รักไหมเนี่ย มีเมียได้ไหมเนี่ย
อ่ะได้ไหม
ไม่ได้
เอาทำไมอ่ะ
ทำไมมีไม่ได้อะ
หรือจะบอกว่าเก็บไว้เอาเองเหรอ
แม่หัว
โอ้
อ๋อแม่เราอะเหรอแม่เราอะอ๋อหม่อมแม่หวง
หล่อจัง
ไปเร็ว
อาหาร
ไปเต้นทำไมต้องไม่ต้อง
รู้
ไล่ไป
ใครนั่นเองเป็นบ้า
อย่ามายั่วยวนพี่เลย
นี่แค่มองสบตา ห่างกันตั้ง4 วัน
ลง เร็ว
อาหารใจหายว่า
สนุกไหม
หล่อจัง
เสีย
อาหาร หนุ่มบึน
เดี๋ยวกูกอดเลยนะ
ระวังตัวเอ้า
หน่อยไปสู้
ไป
ดูท่าทางสุภาพวิ
เสริมเสริม จะผลักไปไหนดีเนี่ย
ไม่อยากทราบ น่ารักดีไหมเรา
ปล่อยมันแน่นเลย
มาคุย
เนี่ย
นี่
นะ
ลุก
อยากแค่มันยัง
เร็ว
เบาๆน้องหน่อยน้องไม่สบาย
กลับไป
กันเสียดายจะเส้นระวัง
ไปหาตัวเองไป
แม่ไม่บนหัวเขา
ไม่ชอบ
อยากกระซิบเบาๆว่าตอนนี้
หนีมาหนีมา
ใจจังเลย
หยุด บอกให้หยุด
ไม่ชอบ
บอกให้หยุดหยุด ต้องตบหลังแหวน เจ็บไหม
จ้าอะไรก็ไม่เจ็บ
ดื้อซะด้วยดื้อซะด้วย
สาวเต้าไงหรอคอยไอ้
เต้างอย
เต้าไงหรอคอยไอ้เต้าไงหรอคอยไอ้เต้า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 
นี่ เท้าเด็ก
เต้าไง
โยกไปลูก
เต้าไง
โยกไป
เต้าไงเต้าเต้าเต้า หายไป
ไม่ชอบเลย
มีสี
พี่ไม่เล่น
แล้วนะ
นี่เพลงรั่วตรง
เร็ว
ที่
ไหนเนี่ย
จะได้เรา บอกเบอร์เดียวกัน
เต่าไง
ขอบใจน้องคง
ดูเขาเนี่ย
ก็ต้องทำให้คู่ที่ลง
ไปเลย
ก็ต้องทำให้คู่
อย่า แน่บอกว่าอย่า
มาทำกลอง
อย่า
ขอโทษที่น้อง
อย่า อย่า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 
มึงสนุกกว่าเขาอีกอะ
เต้าไงเราคอยเต้าไงเราคอยไอ้เต้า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 
เดี๋ยว เดี๋ยว หยุดไม่หยุด ไม่หยุดเหรอ
เต้า
ไม่หยุดเหรอ
เต้า
เฮ้ย ไม่เจ็บเหรอไม่เจ็บทนเหรอ
ไม่เจ็บ
อี
ทนเหรอทนเหรอ
อะไรก็ไม่เจ็บ
หนูเสยหน่อยลูก
เอ้ย
เสยหน่อยเสยหน่อย ไปไปไปวิ่งวิ่งไป
เตะอาจารย์เลย